素敵だった未来につながった夢の未来、君と僕の Life and Life。
โอเคค่ะ ไฮไฮทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กลับมาแอป เจ เค อีกครั้ง <sighs> หลายตัวเดิมๆคงรู้นะไม่ได้มา cast เกมเหมือนเดิม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นของใหม่อีกแล้ว ที่มาจากเซเว่นอีเลฟเว่นเรียบ เป็นปฏิทินของปีพศ สองพันสิบหก นี่ เป็นของช่องสาม เออ ก็ จำนวนราคานี่ก็สามสิบบาท ขนาดก็คือหกคูณแปดจุดสี่นิ้ว โอเค มา มาดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง ถ้าไม่โฟกัส โอเค โฟกัสละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้ก็จะเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะแบบ เป็นปฏิทินตั้งโต๊ะตั้งได้แบบนี้เหมือนกันเนาะ โอเคมา แกะมาลักษณะก็จะอะไรประมาณนี้เนาะ มา แวบอันนี้ก็จะเป็นของเดือนมกราง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก ดรแอนไม่เกี่ยว โอเค อันนี้ก็จะเป็นของ มกรามาดูเดือนกุมภา โอ้โห สีชมพูหวานแหวว โอเค ก็จะเป็นของกุมภาต่อไปเดือน มีนาเนาะไปดู แววโอ้ ล่วง โอเค ก็จะเป็น สามคน โอเค มาดูกันที่เดือน เปิดไม่ได้ เดือนต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเดือน เมษายน ก็ ประมาณนี้ มา ต่อไป เวบ เดือนพฤษภาคม สีชมพูสดใสน่ารักมุ้งมิ้ง โอเค ก็จะต่อไปก็จะเป็นลักษณะของเดือนมิถุนายนเวบ ก็จะเป็นอะไรแบบนี้เนาะ โอเค เปิด เปิดต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเดือนของกรกฎาคม ไปดูแวบ โอเค ก็จะเป็นลักษณะของคนกำลังออกกำลังกายแล้วมั้ง <laughs> แล้วมั้งเฉย โอเค มา เดือนสิงหาคมแวบ ก็จะอะไรประมาณนี้ รูปเป็นลักษณะยังไง ไม่รู้อะกำลังเล่นมั้ง ซะงั้น มา มาดูกันที่เดือน แวบ โอ้โห เป็นการแต่งตัวที่ เดือนอันนี้เดือนกันยายนนะ โอเค ก็อะไรประมาณนี้มาดูกันที่เดือนต่อไป แวบ เปิด เปิดไม่ได้ เปิด เปิดสิ เดือนตุลาคมก็ จะเป็นผู้หญิงสี่คนยืนถือหมวก หมวก <laughs> น่าจะหมวกโอเค อันนี้ก็จะต่อไปเลยมา เดือนพฤศจิกายนก็จะ เออทำอะไรกันอะ <laughs> ซะงั้นโอเคมาดูกันที่เดือนต่อไป มา แวบ อันนี้ก็จะเป็นเดือนธันวาคมก็จะอะไรประมาณนี้ ส่วนด้านหลังมันจะมีหน้าต่อไปอีกอีกเอออีกประมาณหน้าเดียว ก็จะเป็นโอ้ย เรียบ วันที่ทั้งหมดของ เดือน ต่อไปนั่นแหละ ไม่ใช่เป็นหน้าที่เป็นวันที่ของ แบบ ต่อจากอันเนี้ย แต่จะเป็นรูปอะไรต่อไปอันนี้น้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะมา เว็บ โอเค อันนี้ก็จะ มีวันบอกว่าวันไหนเป็นวันพระวันไหนเป็นวันข้างขึ้นข้างแรมอะไรก็แล้วแต่ เออภาษาญี่ปุ่น มันอ่านว่าอะไร มันอ่านว่าอะไร <laughs> ญี่ปุ่นปะไม่น่าใช่อันนี้ก็จะเป็นพวกวันต่างๆซึ่งมันเขียนภาษาอะไรไม่รู้อะ อ๋อนี่มันเขียนบอกตรงนี้ วันที่แปดวันที่ตรุษจีนอะไรประมาณนี้มันก็จะมีเครื่องหมายเขียนบอกภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ไม่รู้มัน ก็อะไรประมาณเนี้ย ถ้าใครอยากรู้ก็ไปซื้อกันเองเนาะ ตอนนี้เนี่ยก็วางขายแล้วที่เซเว่นทุกสาขาอันนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะของทุกสาขาแล้วมั้ง โอเคก็หาซื้อกันได้เลยเนาะ โอเคถ้าใครเป็นแฟนคลับช่องสามก็ซื้อขึ้นมาแล้วกันโอเค ก็มาดูกันที่ของชิ้นต่อไป มาดูกันที่ของชิ้นต่อไปดีกว่าฟิว <laughs> เข้าสู่ของกินเฉยเลยเมื่อกี้ยังปฏิทินอันนี้ก็จะเป็นของใหม่จากเซเว่นเหมือนกันซึ่งมันมีอีกรสหนึ่ง เดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกัน เป็นต้นตำรับมาจากญี่ปุ่นเนาะก็จะเป็นเบอร์ชื่อมันเนี่ยก็คือเบอริโต้แฮมชีสอันนี้น้องซื้อมาแฮมชีสพออยากกินแค่นั้นแหละ โอเค ก็มันจะมีบอกอะไรตรงเนี้ยเยอะๆเต็มไปหมดมามาดูด้านใน อนุญาตแป๊บ วิบ จิ้วโอ้ โอ้ โอ้โหกลิ่นมะเขือเทศชัดเจนมาก โอ้กลิ่นมะเขือเทศ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นลักษณะซองของ อะไรแบบนี้เนาะ แปลกดีเนาะ ทำไมในรูปดูน่ากินแล้วพอ <laughs> โอเค อันนี้น้องก็ไม่เคยกินเหมือนกัน แงะ แยกมา เดี๋ยวแป๊บ ร่วง <laughs> ร่วงเลยทีเดียว ขออภัยกับเมื่อกี้ <laughs> ภาพสั่น ไม่ใช่ภาพสั่นนะร่วงเลยอะ ก็ ลักษณะก็จะเป็น ของแบบนี้ อุ้ยร้อน อันนี้ก็จะเป็นกระดาษจะดูทำไม โอเค ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งวิธีการกินเหรอ ไม่รู้อะ กินนี้เหรอ กินก่อน แป๊บนึง อธิบายรสชาติแป๊บ เพิ่งสังเกตว่าเมื่อกี้กล้องกลับหัว โอเค ขออภัยกับกล้องกลับหัวเมื่อกี้ โอเค ซึ่งอันนี้เนี่ยรสชาติก็จะเป็น ด้านในเนี่ยก็จะมี แฮมเนาะ โอ้ยทำไมเละอย่างนี้ ก็จะมีพวก ชีส แต่ความรู้สึกเหมือนกินทาโร่ด้วยนะ <laughs> เหมือนกินทาโร่แล้วก็แป้ง แป้งอะไรดี แป้งเนาะ มันจะมีมะเขือเทศด้วยเนี่ย สีแดงๆ เห็นไหม โฟกัสซะ ไม่โฟกัส <laughs> ก็คิดว่ามันโฟกัสแล้วกันเนาะ เวลาแกะออกมา เศร้าใจ ด้านหลัง นี่เรามาแกะดูเลยเนี่ย ซึ่งมันจะมีพวก ชีสอะไรพวกนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวพักสักครู่แล้วกันเนาะ ไม่ใช่พักดิน้องขอพัก โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็กินหมดแล้ว ลืมถ่ายเฉยเลย โอเค ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของ อันนี้นะ จะมีส่วนผสมของ เออ โฟกัสสิ ส่วนผสมของมันเนี่ยก็จะมีแป้ง เบอริโต้ สี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ แฮมหมูเป็น สามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสี่จุดเจ็ด โอเค ซอสมะเขือเทศเนี่ยก็จะมี สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเค สรุปสั้นๆ คือในนี้เนี่ยมี แป้งเบอริโต้อันดับแรกเลย อันดับที่สอง แฮมหมูที่น้องได้เปิดไปเมื่อกี้ ต่อไปซอสมะเขือเทศก็ดูแล้ว เชดดาร์ชีส อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนของสีขาวๆ ซึ่งอาจจะไม่ได้ถ่ายเก็บหรือถ่ายไม่รู้ ส่วน สลัดครีม อันนี้น้องไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ โอเค ก็ ไม่มีอะไรละ ก็ มีทั้ง กิน ปฏิทิน <laughs> อย่ามาเรียงต่อกันนะกินปฏิทินนะไม่เกี่ยวนะ อันนี้ก็อันดับแรกปฏิทินกิน โอเค หล่นเฉยโอเคก็ อะไรประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะตอนนี้ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ปิ้ว